พร้อมแล้วกราบ บูชาพระรัตนตรัย Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Svākkhāto yena bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้ว Supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว Tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi. ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย Pacchimājanatānukampamānasā. ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้า อันเป็นชนรุ่นหลัง Ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu. ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะ อันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ Amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด Arahaṃ เป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddho เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Vijjācaraṇasampanno เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ Sugato เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี Lokavidū เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง Anuttaro purisadammasārathi เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า Satthā devamanussānaṃ เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย Buddho เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม Bhagavā เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ Sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มาร พรหม และหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม Yo dhammaṃ desesi. พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว Ādikalyāṇaṃ ไพเราะในเบื้องต้น Majjhekalyāṇaṃ ไพเราะในท่ามกลาง Pariyosānakalyāṇaṃ ไพเราะในที่สุด Sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. ทรงประกาศพรหมจรรย์ คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่ง เฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ด้วยเสียงเกล้า Buddho me nātho. พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมนั้นใด เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว Sandiṭṭhiko เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง Akāliko เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล Ehipassiko เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด Opanayiko เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว Paccattaṃ veditabbo viññūhi เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่ง เฉพาะพระธรรมนั้น Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงเกล้า Dhammo me nātho. พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว Yadidaṃ ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ Cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā. คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ Esa bhagavato sāvakasaṅgho. นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า Āhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา Pāhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ Dakkhiṇeyyo เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน Añjalikaraṇīyo เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่ง เฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้น ด้วยเสียงกล้าว Saṅgho me nātho. พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo. พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ มีพระกรุณาดุจห้วงมหรรณพ Yoccantasuddhabbarañāṇalocano. พระองค์ใดมีตาคือญาณอันประเสริฐหมดจดถึงที่สุด Lokassa pāpūpakilesaghātako. เป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปกิเลสของโลก Vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ Dhammo padīpo viya tassa satthuno.
พระธรรมของพระศาสดา สว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีป Yo maggapākāmatabhedabhinnako จำแนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใด Lokuttaro yo ca tattha tadīpano ซึ่งเป็นตัวโลกุตตระ และส่วนใดชี้แนวแห่งโลกุตตระนั้น Vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito. พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย Yo diṭṭhasanto sugatānubodhako. เป็นผู้เห็นพระนิพพาน ตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใด Lolappahīno ariyo sumedhaso. เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี Vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสาม คือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ ขออุปัทวะทั้งหลาย จงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น Idha tathāgato loke uppanno. พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ Arahaṃ sammāsambuddho. เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Dhammo ca desito niyyāniko. และพระธรรมที่ทรงแสดง เป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ Upasamiko parinibbāniko. เป็นเครื่องสงบกิเลส เป็นไปเพื่อปรินิพพาน Sambodhagāmī sugatappavedito. เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma. พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้ว จึงได้รู้อย่างนี้ว่า Jātipi dukkhā. แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ Jarāpi dukkhā. แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ Maraṇampi dukkhaṃ. แม้ความตายก็เป็นทุกข์ Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā.
แม้ความสุขความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ Appiyehi sampayogo dukkho. ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ Piyehi vippayogo dukkho. ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ Yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น นั่นก็เป็นทุกข์ Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ Seyyathīdaṃ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ Rūpūpādānakkhandho. ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป Vedanūpādānakkhandho. ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา Saññūpādānakkhandho. ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา Saṅkhārūpādānakkhandho. ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร Viññāṇūpādānakkhandho. ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ Yesaṃ pariññāya. เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เอง Dharamāno so bhagavā. จึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เมื่อยังทรงพระชนม์อยู่ Evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลาย เช่นนี้เป็นส่วนมาก Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. อันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมาก มีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่า Rūpaṃ aniccaṃ. รูปไม่เที่ยง Vedanā aniccā. เวทนาไม่เที่ยง Saññā aniccā. สัญญาไม่เที่ยง Saṅkhārā aniccā. สังขารไม่เที่ยง Viññāṇaṃ aniccaṃ. วิญญาณไม่เที่ยง Rūpaṃ anattā. รูปไม่ใช่ตัวตน Vedanā anattā. เวทนาไม่ใช่ตัวตน Saññā anattā. สัญญาไม่ใช่ตัวตน Saṅkhārā anattā. สังขารไม่ใช่ตัวตน Viññāṇaṃ anattā. วิญญาณไม่ใช่ตัวตน Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง Sabbe dhammā anattāti. ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้ Te mayaṃ otiṇṇāmha พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว Jātiyā โดยความเกิด Jarāmaraṇena โดยความแก่และความตาย Sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi โดยความโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลาย Dukkhotiṇṇā เป็นผู้ถูกความทุกข์หยั่งเอาแล้ว Dukkhaparetā เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว Appeva nāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ. เราทั้งหลายอุทิศเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้น Saddhā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitā เป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือน ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma ประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā ถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลาย Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatu. ขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้น จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เทอญ Handa mayaṃ dhātupaṭikūlapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ cīvaraṃ tadupabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbāni pana imāni cīvarāni ajigucchanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyāni jāyanti. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ piṇḍapāto tadupabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbo panāyaṃ piṇḍapāto ajigucchanīyo imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyo jāyati. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ senāsanaṃ tadupabhuñjako ca puggalo Dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbāni pana imāni senāsanāni ajigucchanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyāni jāyanti. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro tadupabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbo panāyaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro ajigucchanīyo imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyo jāyati. Handa mayaṃ sabbapattidānagāthāyo bhaṇāma se. สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว คือจะเป็นสัตว์เหล่าใด ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางๆ หรือเป็นผู้เวรกันก็ดี สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลก อยู่ในภูมิทั้งสาม อยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์ มีขันธ์ขันธ์เดียว มีขันธ์สี่ขันธ์ กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อ จงถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเถิด สาธุ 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 บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เพราะบุญนั้นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้น ขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งโลกุตตรธรรมเก้าในทันที ถ้าข้าพเจ้าเป็นผู้อาภัพอยู่ยังต้องท่องเที่ยวไปในวัฏสงสาร ขอให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนพระโพธิสัตว์ผู้เที่ยงแท้ได้รับพยากรณ์แด่พระพุทธเจ้าแล้ว ไม่ถึงฐานะแห่งความอาภัพ 18 อย่าง ข้าพเจ้าพึงเว้นจากเวรทั้งห้า พึงยินดีในการรักษาศีล ไม่เกาะเกี่ยวในกามคุณทั้งห้า พึงเว้นจากเปลือกตมกล่าวคือกาม ขอให้ข้าพเจ้า ไม่พึงประกอบด้วยทิฏฐิชั่ว พึงประกอบด้วยทิฏฐิที่ดีงาม ไม่พึงคบมิตรชั่ว พึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณ คือศรัทธา สติ หิริ โอตตัปปะ ความเพียร และขันติ พึงเป็นผู้ที่ศัตรูครอบงำไม่ได้ ไม่เป็นคนเขลาคนหลงงมงาย ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดในอบายแห่งความเสื่อมและความเจริญ เป็นผู้เฉียบแหลมในอรรถและธรรม ขอให้ญาณของข้าพเจ้าเป็นไปไม่ข้องขัดในธรรมที่ควรรู้ ดุจลมพัดไปในอากาศฉะนั้น ความปรารถนาใดๆ ของข้าพเจ้าที่เป็นกุศล ขอให้สำเร็จโดยง่ายทุกเมื่อ คุณที่ข้าพเจ้ากล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้ จงมีแก่ข้าพเจ้า ทุกๆภพ เมื่อใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกข์เกิดขึ้นแล้วในโลกเมื่อนั้น ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากกรรมชั่วช้าทั้งหลาย เป็นผู้ได้โอกาสแห่งการบรรลุธรรม ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ความเป็นมนุษย์ ได้เพศบริสุทธิ์ ได้บรรพชาอุปสมบทแล้ว เป็นคนรักศีล มีศีลทรงไว้ซึ่งพระศาสนาของพระศาสดา ขอให้เป็นผู้มีการปฏิบัติโดยสะดวก ตรัสรู้ได้พลัน กระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผลอันเลิศ อันประกอบด้วยธรรมมีวิชชาเป็นต้น ถ้าหากพระพุทธเจ้ายังไม่บังเกิดขึ้น แต่กุศลกรรมของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้น ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ญาณเป็นเครื่องรู้เฉพาะตนอันสูงสุดเทอญ สาธุ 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 ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานด้วยอานิสงส์ผลแห่งบุญที่ได้บำเพ็ญแล้วในครั้งนี้ มีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา จงมารวมกันเป็นตบะเดชะ เป็นพลวปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่งให้ได้ถึงซึ่งพระนิพพาน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมอย่างใดพ้นจากวัฏทุกข์ได้ ขอให้ข้าพเจ้ามีส่วนรู้เห็นตามธรรมทั้งหลายของพระองค์ในกาลอันควรด้วย แม้ต้องเกิดในภพชาติใดๆ ขอเกิดภายใต้ร่มเงาแห่งบวรพระพุทธศาสนา ได้คบสัตบุรุษผู้รู้ธรรมอันประเสริฐ มีกรรมสำคัญที่ดี ได้เกิดท่ามกลางกัลยาณมิตร และเป็นสัมมาทิฏฐิทุกชาติไป มีโอกาสศึกษาธรรม ฟังธรรม และประพฤติธรรม จนเป็นปัจจัยให้เจริญด้วยสติปัญญาญาณตามส่งในชาตินี้และชาติต่อๆไป จนถึงพระนิพพานในกาลอันควรด้วยเทอญ สาธุ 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 Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สาธุ สาธุ สาธุ